ได้อะไรเพิ่มเติมจากการเรียนบ้างครับ
คุณครูได้ดึงสิ่งที่เป็นตัวปุ้ยออกมา อยากจะให้ปุ้ยแบบเปลี่ยนลุคดูในแบบที่เป็นตัวของหนูเองค่ะ
แต่ถ้าทีมชอบนะ วันนี้คือแบบเปลี่ยนลุคคือเห็นชัดเจนเลยแล้วลุคนี้น่ารักมาก
ใช่พี่ก็อยากเห็นว่าเปลี่ยนลุคตอนเปลี่ยนเปลี่ยนตรงไหนครับผม
โอ๊ยอันนั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่าไปแอบดูเลยค่ะ
นี่เปลี่ยนเปลี่ยนลุคแล้วเหรอครับ
เปลี่ยนแล้วครับ
คาดแถบเดียวอ่ะยังเซ็กซี่ขนาดนี้ โอ้เสียดายไม่ได้มาเอ่อซีซั่นอื่นๆ ช่วงอื่น
อุ้ยนี่รอบแรกเขาแบบว่า
นี่เปิดนี่นี่นี่เลย
ๆ
ใจเย็น ซี พี อาร์ ด่วน
นี่คิดถึงพ่อใช่ไหมคิดถึงพ่อใช่ไหม
ยัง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 มีพลาอีกเยอะ
เอาละ
ค่ะ
วันนี้เตรียมอะไรมาสู้เขา
วันนี้เตรียมเพลงงัดถั่งงัดมาสู้ค่ะ
ขอเสียงคนมักมวนได้แล้ว ดวงตะเวนส่องแสงยังตาไอแต่เศร้า ไอโลกินหอเจ้าสู้เศร้าสู้แหลก จากว่าเป็นสิ่งใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาซุ่มมาแกงก็อยากสิส่วนเจ้าไปลองจองลองซะขึ้นละไปละนะกำแพงเฮ้ยเฮ้ยอย่าลืมเด้อกะตาเสียมหน่อยไว้ก็ไว้ชามังนอนแน่มันอาจจะเกิดโยนลัก อังงัดทังงัดทังงัดทังงัดอังงัดทังงัดทังงัดทังงัดงัดทังงัดทังงัดทังงัดอังงัดทังงัดทังงัดทังเอางัดทังงัดทังงัดทังงัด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  คือย้อนว่าหาเจ้าให้สิให้แสดงจังได้ที่ไอ้จนไปหาน้องไม่ก็พอได้ไกลได้แง่ขันเจ้าว่ามีไผชอบแต่บัลลอแต่หาและก็เจ้าว่ามีทางไปไม่โอ้ย โอ้ขอบคุณค่ะ เด้อคำแพง เฮ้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  อย่าที่ส่วนเจ้าไปลองช่องลองจ้าขึ้นละไปละนะคำแพง อย่าลืมเด้อกันตาเสียมน้อยไว้ก่อนไปเถอะบางนอกแดงมันอาจจะเกิดโยนละอ้าว งาชังงาชังงาชังงาอ้าวงาชัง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 อ้าวงาชัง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 งางัดงัดงัด
เป็นความสุขที่เราสามารถสัมผัสได้ด้วยสายตาและก็เสียงนะฮะ
ลืมภาพเก่าๆไปเลยอะที่เคยแสดงมา
จำไม่ได้ว่ารอบแรกเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า
ใช่ คือสลัดลุคแบบไปอย่างสิ้นเชิง
รู้สึกอย่างไรกับการแสดงของตัวเอง
รู้สึกว่าครั้งนี้เป็นตัวตนของตัวเองมากที่สุด
แล้วมันออกมาดีมากเลยนะ คือเราแบบชอบอ่ะ
เพิ่งค้นหาเจอใช่ไหม ว่าเราเป็นผู้หญิงขี้โวยวายอะ
เป็นคนชอบสนุกชอบสนุก
เดี๋ยวดูทางด้านหน้านี้นะครับคณะกรรมการด้านหน้าครับ
การเปลี่ยนแปลงวันนี้ของของน้องปุ้ยพี่ตกใจมากเลยอ่ะจากวันนั้นซึ่งแบบเป็นคนที่แบบหวานๆอีกสไตล์อีกแนวแล้วก็เนื้อเนี่ยพูดเลยว่าไม่ชัดแต่สนุกสนานเอาขอให้โชคดีแล้วกันนะคะ
พูดเหมือนพี่โอ่งเขาพูดแหละ เวลาหนูร้องอ่ะมันกำกำมันออกเหนื่อยเหนื่อยลูกแต่ลีลาการแสดงออกของหนูวันนี้หนูทำได้ยอดเยี่ยมมาก โดยรวมแล้วขอให้
พ่อกับพี่เขาบอกว่าลูกร้องไม่ชัดแต่แม่จะบอกว่าลูกงัดได้ชัดมาก แล้ววันนี้ปุ้ยไม่ได้ห่วงสวยเลยและในสิ่งที่ปุ้ยทำไม่ใช่ว่าไม่สวยมันสวยมากและมันดีมากค่ะ
น้องปุ้ยวันนี้ถ้าในด้านของเรื่อง entertain ไม่มีอะไรน่าห่วงเพราะว่าทำให้ทุกสายตาจับจ้องมาที่เรานี่แหละเขาเรียกว่านักร้อง entertain ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตตั้งใจ น้องปุ้ยขาไม่ว่าหนูจะงัดซ้ายหรืองัดขวา ไม่ว่าหนูจะงัดหน้าหรืองัดหลัง ไม่ว่าหนูจะงัดตรงไหนทุกทิศทาง งัดของหนูนั้นมันรังเข้าไปในใจพี่ปุ๋ยหมดเลย
อย่าเอามาเป็นสาระ
สมาชิกสมาคมศิลปินตลก
ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ผมสงสารหน่อไม้อยู่
หน่อไม้อะไรครับ
ทำไมอะ
เพราะว่าโดนทั้งงัดโดนทั้งหนีบ ป่านนี้หน่อไม้คงแหลกละเอียดไปแล้ว
มันเป็นท่าเต้น
เขานะงัดงัดเนี่ย
ติดต่อติดต่อน้องได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะติดต่อหางานได้ที่ Facebook ปุ้ยร้องถล่มดาวภาษาไทยนะคะปุ้ยร้องถล่มดาวค่ะ
รับงานทั่วไป
ค่ะร้องเพลง เอ็ม ซี พิตตี้ค่ะแล้วก็แดนเซอร์สอนรำไทยค่ะ
แต่ใครจะรู้ว่าอาชีพหลักของเธอคือคุณครู
ค่ะ
อยู่ที่โรงเรียน
โรงเรียน บี บี เอส ค่ะบางกอกทวีวิทย์พระรามเก้าค่ะ
รับสมัครแบบไหนครับใครถึงจะมีสิทธิ์เรียนได้ระดับชั้น
ก็จะมีทั้งอนุบาลแล้วก็ประถมค่ะแต่ว่าหนูสอนอนุบาลค่ะ
เสียดายโตเกินมั้งงั้นจะไปสมัคร
อันนี้ไม่ได้เรียกโตเกินแล้วล่ะค่ะมันเลยมานานแล้วอ่ะ
สมัยก่อนเป็นเด็กถ้าเจอครูพี่แล้วผมเป็นโรคฉี่รดกางเกงบ่อยด้วย
นี่รุ่นรุ่นนี้กศนยังปฏิเสธเลยเนี่ย
เอาละสิ่งที่ทำลงไป
ค่ะ
คุณรู้สึก
วันนี้ที่หนูตั้งใจคืออยากให้เห็นทุกคนยิ้มว้าวเนี่ยเหรอปุ้ยเป็นอย่างนี้เหรอปุ้ยทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยแหละในสิ่งที่หนูหวังแล้ววันนี้มันก็ประสบความสำเร็จอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สำหรับหนูร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ผ่านไปแล้วสามคน
ใช่ค่ะทุกคนแบบจัดเต็มมาก
ทุกคนเตรียมตัวที่เหลือที่เหลืออยู่เนี่ยกำลังแบบปรึกษาหารือกันอย่างดีเลย